เออ ไม่ทราบ
<laughs> โอ้ยไว
หิวเกม
เสร็จแล้วเรียบร้อยโอ้เร็วเกิน
หืม
ขำตอนสร้างบ้านอะมันไวมาก
เออ เอาเอ็นจ็อบ อ๋อต้องขับเทอร์โลไบต์ออกไปก่อนเนอะ
โอ้โหสร้างฐานไวมาก
โอเคภารกิจเทอร์โลไบต์
สร้างรั้วหินแป๊บเดียวอึดใจเดียว
อืมถ้าสร้างนี่ใจเดี๋ยวก็ดีแล้ว
เออ